สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะอันนี้ก็มาเจอกับเจอกันกับผมเช่นเคยนะ ผู้บรรยายคนเดิมนะครับนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปทักทาย Fc ก่อนนะ ยังไม่ว่างทำคลิป ถ่ายเครื่องเสียงให้ชมเนาะก็ คลิปทักทายกับคลิปทำเครื่องเสียงมันต่างกันนี่คือคือคลิปทักทายเนี่ยคือผมจะพูดกับ Fc ไปก่อนนะเออถ้าคือถ้าเป็นคลิป คลิปถ่ายเครื่องเสียงผมก็ก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับ นะเออก็คิดหัวข้อชื่อคลิปนี้มานะดักไอ้พวกชอบ บ่นชอบด่านะเออว่าพูดทำไมเยอะแยะนะเออ นะก่อนจะเข้ามาด่าก็ดู ดูหัวข้อคลิปนะดูชื่อคลิปได้ว่าเออคลิปนี้มันคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ เออถ้าคลิปทักทายเนี่ยคือจะพูดเยอะหน่อยแต่คลิปถ่ายเครื่องเสียงโดยตรงเนี่ยคือจะนะคลิปที่ว่าตั้งชื่อมาถ่ายเครื่องเสียงให้ Fc ได้ชมเนี่ยคือจะพูดน้อยหน่อยนะ แล้วก็เล่น นะแล้วก็เปิดเพลงเลยนะครับนะ นะคลิปนี้เป็นคลิปทักทายนะครับนะก็ทักทาย Fc เนาะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์เลยนะครับ วันนั้นไปฝายจะถ่ายคลิปฝายก็โทรศัพท์ค้างนะครับ นะเครื่องที่ถ่ายคลิปนี่แหละนะ ค้างก็เลยไม่ได้ถ่ายนะก็ ผ่านมาเกือบเกือบเกือบสัปดาห์แล้วเนาะนะครับเกือบอาทิตย์แล้วนะที่ไม่ได้ลงคลิปนะก็ลงคลิปก็ น่าจะเป็น เช้ามืดนะเช้ามืดของวันอาทิตย์นะที่ ที่คลิปที่ไปวันเสาร์นะไปงานมิดไนท์บางแสนนะครับนะที่ลงคลิป ลงคลิปแล้วลงไม่เสร็จนะลงไม่หมดเพราะว่าเนื่องจาก speed ความเร็วมันหมดก่อนนะครับนะทำให้ผมต้อง ดองคลิปไว้นะผมเองก็ไม่กล้าถ่ายต่อเพราะว่า รู้แต่ว่าคลิปคลิปหนึ่งอะถึงแม้ว่ามันจะเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีว่าจะสิบนาทีสิบกว่านาทีเงี้ย ต่อให้คุณจะถ่ายกี่นาทีก็ช่างอะคือว่ามันใช้ความจำสูงนะ แล้วเมมที่ผมมีอะผมผมคิดว่ายังไงมันก็สำรอง สำรองความจำไม่ได้นะต่อให้ความจำโทรศัพท์ผมมันจะร้อยยี่สิบแปดก็ช่างนะเออยิ่งจะเครื่องเก่าเนี่ยเครื่อง oppo เครื่องเครื่องเก่าเนี่ยนะ ยิ่งถ่ายได้แค่ สองสาม คลิปเท่านั้นแหละนะครับ เพราะเคยถ่ายสามคลิปยี่สิบกว่านาทีแล้วไม่ได้นะตัด นะครับ แต่ผมรู้ก็คือผมถ่ายตรงนี้แหละนะแล้วมันตัดนะ จะถ่ายคลิปลงเปิดคลิปทักทาย Fc ด้วยนะจะลงสามช่องพร้อมกันมันไม่ได้นะต้องลงไปก่อนสองช่องนะแล้วค่อยลบแล้วก็ถ่ายใหม่ ลงอีกช่องสุดท้ายนะ นะถ้าเป็นเครื่องเนี้ยนะความจำเครื่องมันร้อยยี่สิบแปดเนาะ เออมันยังไง มันถ่ายได้เยอะนะแต่ว่าโทรศัพท์มันก็เก่าแล้วถ้าถ่ายอัดหนักๆมันเสี่ยงนะมันเสี่ยงที่ คลิปจะหายนะ เพราะโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าจำแต่คลิปเนี่ยมันจำแอปอื่นมั่งอย่างอื่นมั่งนะครับนะ ทั้งรูปภาพเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยคลิปวิดีโอเองนะครับ นะก็ ถ้าผมผ่อนเจ้าฟินหมดแล้วถ้าปีหน้าผมมีงบนะผมก็จะเพิ่มเมมนะ เพิ่มเมม ไม่เป็น หกสิบสี่กิกนะก็เป็นให้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปเลยให้เท่ากันกับตัวเครื่องนะ แล้วก็จะเอาเมมอันเก่าเนี่ยนะสามสิบสองอันเนี่ยมาใส่เครื่องนี้ด้วยนะครับ นะจะได้ความจำก็จะเยอะๆนะผมก็จะถ่ายหลายๆคลิปหน่อยนะถ้าปีหน้าได้ไปบางแสนอีกนะครับ เพราะว่า ผมเองก็อยากอัดคลิปเยอะๆให้ Fc ได้ชมอ่ะคือประเด็นว่าเราถ่ายเราก็ต้องลงไปมั่งลงไปมั่งเนาะเพราะว่าให้ คลิปมันเหลือน้อยที่สุดนะแต่คราวเนี้ยผมลงคลิปไป จำได้ว่ารอบล่าสุดเนี่ยผมเปลี่ยนโปรเน็ตนะเออ เมื่อก่อนผมใช้เน็ต มันเกือบรวมภาษีรวมแล้วมันเกือบเกือบหกร้อยนะ คราวนี้ นะผม เปลี่ยนมาเป็นสามเก้าเก้า สามเก้ามันได้แค่ห้ากิกเอง เออ คราวนี้แล้วก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนโปรจาก ห้ามาเป็นสิบจิกนะก็สี่ร้อยกว่าบาทเองเนาะ เออผมก็ไหวไงว่ามันไม่ถึงห้าร้อยนะครับ คราวนี้พอเปลี่ยนมาเป็นสิบจิกอ่ะเราไปนั่งบ้านเพื่อนแล้วก็ใช้เน็ตแล้วดินะใช่ไหม จากสิบจิกมันก็เหลือเจ็ดจิกกันเนี่ยผมพยายามไม่ใช้ใช้น้อยที่สุด Fc ใช่ไหมผมไปบางแสนอะผมลงแค่สามคลิปเอง คลิปที่สี่กำลังลงแถมลงลงไปแล้วอ่ะ อี พี สองที่ลงไปอ่ะคลิปที่ไปงานมินิบางแสนอ่ะ อี พี สองมีปัญหาอีกผมต้องลงใหม่อีกนะ อัปโหลดใหม่และและประเด็นว่าคือความเร็วเน็ตมันหมดไปแล้ว หมดไวมากเลยนะ อี พี สองก็ค้างอะไรตั้งแต่ผมลง อี พี สิบไปนั่นแหละนะ ทั้งคลิปสั้นคลิปอะไรเอ่ยต่ออะไร ก็ค้างอยู่ในโทรศัพท์เยอะแยะนะครับ สรุปแล้วผมมาคอนโดนะผมนะ ผมไปอัปโหลดอยู่คอนโดนะผมปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเลยโอ้เน็ตแรง แต่โทรศัพท์นี่คือยังค้างทั้ง อ่าคลิปที่ไปสะพานใหม่นะที่ถ่ายกับเครื่องนี้แล้วก็ ขออภัยครับนะมือบังแล้วก็คลิป อี พี สองมั้งหรือ อี พี สี่วะเออถ้าจำผิดขออภัยนะ ที่อัพลงอยู่กับเครื่องนี้ด้วยก็คือปล่อย hotspot ทั้งที่ว่าเน็ตหมดนั่นแหละ ปล่อยใส่ทั้งเครื่องเครื่องนี้ก็ลงคลิปเองเครื่องนี้เป็นตัวปล่อยแล้วก็มาใส่เครื่องเครื่องที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ ค้างอยู่ว่าแหละจนไปถึงกรุงเทพนะ เออพอไปสับเปลี่ยนเป็น Wi-Fi ห้องน้ำก็ปึ๊บปึ๊บเสร็จเลยนะ ผมก็ลงคลิปลงคลิปค่อยทยอยลงก็หมดพอดีนะครับ นะถ้าปีหน้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมจะพยายามจะซื้อเมมนะซื้อ memory card ใหม่ นะแต่ต้องดูงบดูอะไรเนาะเพราะว่าก่อนจะผ่อนเจ้าฟินหมดมันก็สงกรานต์นะ แล้วก็ต้องขายน้ำมันเครื่องเจ้าเชฟตาหวานอีกนะครับนะไม่รู้จะมีเงินมาซื้อเมมไหมนะ Fc ก็ต้อง ดูผมด้วยนะไม่ใช่ว่าเออ จะให้ผมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะเออ นะครับ นะบางคนไม่รู้เรื่องเข้ามาดูไหนว่าทำได้เงิน YouTube มาได้ยังไงกูยังไม่ได้สักบาทเลยนะ <laughs> นะ ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึงพันนะ ชั่วโมงก็ยังไม่ถึงสี่พันชั่วโมงได้แค่สองพันกว่าชั่วโมงเองนะครับ มันก็ หนทางก็ยังอีกยาวไกลนะก็ตั้งใจทำคลิปให้ Fc ได้ชมนะ ช่วงนี้ผมก็จะ ทำคลิปบ่อยหน่อยนะเพราะว่า มันยังไม่ถึงเก้าร้อยห้าสิบอะเพราะผมออก Fc ไปแล้วถ้าถึงเก้าร้อยห้าสิบผมว่าจะพักสักแป๊บหนึ่งนะ แต่คิดว่าคงจะพักได้ไม่นานหรอกเพราะนี้มันก็จะไปมันก็จะ ยังไงอะ จะปลายปีแล้วนะครับนะนี่มันก็ช่วงอยู่ในช่วงกลางกลางปีอยู่นะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะเก้าร้อยห้าสิบตอนไหนนะถ้าเก้าร้อยห้าสิบตอนตุลาผมก็คงไม่ต้องพักแล้วแหละนะ พักก็พักนิดๆหน่อยๆไม่กี่วัน ก็ต้องทำคลิปเพื่อให้มันจะ อ่าเก้าร้อยห้าสิบปลายปลายที่สุดนะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะเมื่อก่อนอ่ะผมไม่มีอะไรผมก็มาถ่ายเมื่อก่อนโต๊ะวางเครื่องเสียงผมอยู่ตรงนั้นนะ ลำโพงซ้ายขวาผมก็อัดคลิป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 แม่งอะไรนะไม่มี Fc ผมก็อัดเอาอัดเอาอัดเอานะ ว่านานๆคลิปมันจะเป็นกระแสทีคนก็ดูคลิปพี่ว่าเป็นกระแสมันไม่มีใครมาดูคลิปที่ถ่ายตั้งใจถ่ายหรอกนะ เออ พอคลิปบางคลิปคนเห็นเยอะก็พากันไปดูไปดูเงี้ยคลิปบางคลิปเขาไม่เห็นอ่ะไม่มีใครมาดูผมผมก็อัดเอาอัดเอาอัดเอาจน มีคนเข้ามาดูผมก็ถ่ายอย่างเงี้ยให้ Fc ดูตลอดนะ Fc จะว่าเออมาถ่ายในอะไรอย่างงี้นักหนีนักหนาก็คือผมถ่ายอย่างเงี้ยแหละผมช่องผมถึงมีคนดูนะ ถึงแม้ว่าบางคลิปอาจจะไม่มีคนเห็นอ่ะก็เพราะว่าไอ้คลิปที่ว่าไม่มีคนเห็นอ่ะมันช่วยต่อเติมคลิปที่เป็นกระแสเยอะแล้วให้เป็นกระแสยิ่งกว่าเดิมแล้วจากที่ว่าคลิปบางคลิปที่ไม่มีคนเห็นนะ มันก็ทำให้มีคนเห็นบ้างนิดหน่อยนะก็ทำให้มีคนดูคน subscribe นะครับนะช่องนะครับ นะ นะก็ ประมาณนี้นะครับนะ Fc นะเดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้วนะเดี๋ยวว่างๆจะมาถ่าย คลิปใหม่นะ นะคลิปนี้อาจไม่รู้อาจจะอยู่ยาวแค่ไหนนะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะผมอาจจะไปโยนไว้ที่ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel วี สาม ด้วยนะเพราะว่า วี สอง ตั้งใจจะทำคู่กันกับช่องหลักนี่แหละนะ อาจจะไปโยนไว้ช่องช่องก็แค่คนธรรมดา Channel วี สาม เลยนะ แต่ วี สาม Fc น่าจะยังหาไม่เจอนะเพราะช่องยังไม่ดังนะ <laughs> นะครับ อาจจะหาเจอแค่ช่องหลักแล้วก็ช่อง วี สอง นะครับ นะเดี๋ยวเปิดเพลงเลยนะ เช้านี้ ผมเห็นในแอป TikTok นะเออ รถเครื่องเสียงเขาใช้เยอะผมก็จะลองมั่งนะ เอาเลยครับ ครับ Fc ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ ก็คงไม่มีอะไรนะก็นานๆมาทักทายนะ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปถ่ายให้ชมนะ ครับ Fc ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝาก Fc กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ